วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะ ที่กำหนดนะสำหรับประเทศไทย นะตรงกับวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม ก็พวกเราทุกคน คงจะทราบดีอยู่แล้วนะว่า วันนี้นะเป็นวันที่ ทางราชการก็ดีหรือว่าหน่วยงานใดๆก็ดีนะ กำหนดให้ เป็นวันหยุดพิเศษนะก็เป็นวันหยุดยาวด้วยนะ หลายคนนะก็ถือโอกาสวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกๆปีนะ เป็นวัน ทำความดีพิเศษนะให้กับแม่ของตนเอง หรือ ถ้าใครที่เป็นเป็นแม่นะส่วนใหญ่ก็ หลายคนในที่นี้ก็เป็นเป็นแม่กันแล้วนะ หรือใครที่ ไม่ได้เป็นแม่นะแต่ก็ ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ให้กับ ลูกหลานของคนอื่นๆ ก็ถือโอกาสวันนี้นะ ได้ พบปะลูกหลานนะแล้วก็คงจะเป็นวันแห่งความ สุขของครอบครัวอีกวันหนึ่งนะพากันออกไป กินข้าวพร้อมหน้ากันบ้างนะทำกิจกรรมต่างๆหลากหลาย ก็เป็นวันหนึ่งที่ เป็นวันดีนะเป็นวันที่พวกเราจะจะได้ระลึกถึง แม่ของตนเองนะ ถึงแม้ว่าบางคนนะแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว นะ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ มีแม่อยู่ในใจ ทำความดีนะตื่นมาปฏิบัติ ทำความสงบให้กับจิตใจเนี่ยปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ จิตใจที่มีความสุขความสงบตั้งมั่นขึ้นมา เป็นบุญเป็นกุศลนะเราก็สามารถ นึกถึงแม่ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ ส่งความรู้สึกดีๆนะเป็นพลังงาน แห่งกุศลจิตเนี่ย อุทิศให้กับแม่ที่ล่วงลับไปนะ แม่จะได้รับหรือไม่ได้รับก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อย ก็ได้ระลึกถึงท่านนะ ในฐานะของความเป็นลูกนะ ก็ คงจะเป็นโอกาสการแสดงความกตัญญูต่อ แม่โดยตรงนะ จะโดยทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ อาจจะเป็นการ พูดจากับแม่ให้ไพเราะมากขึ้นในวันนี้นะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสนะ แต่แต่ละคนแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะ ความผูกพัน ของแม่กับลูกเนี่ย แต่ละครอบครัวก็แตกต่างกัน บางครอบครัวก็มีความผูกพันกันดีอยู่แล้ว และมีความสม่ำเสมอของการ ดูแลซึ่งกันและกันนะ ความเป็นแม่ ในส่วนลึกของจิตนะ จะมีความรักความปรารถนาดีต่อลูกอยู่เป็นพื้นฐาน นะมีจิตที่เมตตาต่อลูก โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสอนนะ เพราะว่าสายใยความผูกพันนะของแม่ นะที่อุ้มลูกอยู่ในท้องมาตั้งเก้าเดือน นะเจ็บปวด คลอดลูกออกมานะแล้วก็ ดูแลฟูมฟักเลี้ยงดู นะตั้งแต่ยังแบเบาะนะยังเป็น เล็กๆอยู่เลยเนี่ย นะต้องให้นม คอย ระวังรักษา ไม่ให้ เหลือบยุงริ้นไรต้องมาตอมมาไต่มากัดเนี่ย นะแล้วก็คอยประคับประคอง อยู่เสมอมาเนี่ยตั้งแต่เล็กๆมาเลยนะ ความที่ได้ เอาใจใส่ดูแลลูกมานานแบบนั้นนะเป็นเวลาหลายๆปีเนี่ยความผูกพัน ความรักความเมตตาที่มีต่อลูก นะมันจึงมีอยู่ใน สายเลือดของแม่อยู่แล้ว ซึ่งนะเมื่อเติบโตขึ้นมานะ ก็เป็นธรรมดานะพอถึงวัยหนึ่ง ลูกก็ จะต้องไปโรงเรียนบ้างนะจากแม่ไป นะหรือว่าโตขึ้นมาอีก ก็ต้องไป โรงเรียนที่ชั้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย ความห่างเหินของลูกกับแม่นะมันก็จะห่างกันไปห่างกันไปนะ หรือแม่ในวัยทำงาน นะก็ มีเวลาให้ลูก ไม่เหมือนกับแม่ที่เป็นแม่บ้านธรรมดาอีก ความผูกพันในระหว่างแม่กับลูกนะจึงไม่เหมือนกันแต่ละครอบครัวนะ แม่ที่ต้องทำมาหากินนะต้องทำงาน มีหน้าที่เนี่ย ในการทำกิจอะไรก็ตาม เวลาที่ให้ลูกนะจึงน้อยลงไป ก็ทำให้ความผูกพันของแม่ลูกนะ หายไปบ้างนะหรือ ในยุคสมัยนี้เนี่ยทุกวันนี้ มันเป็นยุคของการดิ้นรนแข่งขันทำมาหากินกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกนะมันจะไม่เหมือนในสมัยก่อนๆนั้นนะ ต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตนเอง จนบางทีบางครั้งก็อาจจะลืมไปว่า ในความเป็นจริงแล้วอะไรที่มัน สำคัญ มากนะอะไรที่มันสำคัญน้อย นะบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับ การทำมาหากิน หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะจนอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกนะก็เป็นไปได้นะทำให้ลูกเติบโตขึ้นมา มีสิ่งที่เขาขาดไปนะในช่วงชีวิตนะความรู้สึกผูกพันอบอุ่นที่ได้อยู่กับแม่ นะมันก็ หายไปเนี่ย มันก็มีอยู่หลากหลายนะความสัมพันธ์ของแม่กับลูก ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะผูกพันกันระหว่างแม่ลูกนะที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะอันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่นะทำให้ รู้สึกได้เลยว่า สายใยความผูกพันของแม่และลูกเนี่ยมันเหนียวแน่นนะมีอะไรก็ คอยปรึกษาหารือกับแม่ของตนเองได้นะ แต่บางครอบครัวก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เมื่อวัยเปลี่ยนแปลงไปอายุมากขึ้นนะ ภาษาที่ใช้นะมันเริ่มเหมือนกับจะเป็นคนละภาษากันไปนะ ความที่แตกต่างกันในเรื่องของวัยเนี่ยจึงทำให้ความเข้าใจนะแตกต่างกัน นะบางทีก็แม่ก็ไม่เข้าใจลูก ลูกก็ไม่เข้าใจแม่นะ นึกว่า เราไม่เล่าให้แม่ฟังดีกว่าไม่ปรึกษาดีกว่าเพราะพูดไปนะแม่ก็ไม่เข้าใจ มันก็อาจจะห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะทำให้ ยิ่งบางทีบางครั้งนะจนถึงจุดจุดหนึ่งก็ทำให้ หลายครอบครัวนะแม่ลูกบางทีไม่ได้คุยกันนะ หรือคุยกันน้อยมากเท่าที่จำเป็นนะ หรือหนักไปกว่านั้นอีกนะบางครอบครัวอยู่ด้วยกันไปนานๆนะกลายเป็น ขัดใจกันไม่พอใจกันทะเลาะกันขึ้นมานะแม่กับลูกไม่คุยกัน อันนี้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี นะแต่ก็ วันนี้เป็นวันแม่เนี่ยเป็นวันพิเศษนะ เป็นวันที่ ประเทศไทยนะกำหนดว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ย เราก็ลองดูนะลองทบทวนดูว่า เรา มีบทบาทหน้าที่นะของความเป็นลูก หรือเรามีบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่อยู่เนี่ย เราลองใช้โอกาสวันนี้เป็นวันพิเศษนะ ถ้าจะไปทำในวันอื่นๆนะผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะเก้อเขินทำยากนะ วันนี้มันเป็นวันที่คนเขาทำกันทั่วทั้งประเทศนะส่วนใหญ่ เราก็ลองดูว่าวันนี้ ลองนะใครที่ เป็นลูกนะ ก็ลอง ดูว่าเราจะทำอะไรให้กับแม่ของเราได้บ้างนะ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะ ก็ ก็ทำความสัมพันธ์ที่ดีนั้นให้มันดียิ่งขึ้นไปนะด้วยการพาแม่ไปกินข้าวอร่อยๆนะพาไป นะ ที่ที่แม่อยากไปนะดูแลแม่เป็นกรณีพิเศษนะ หรืออะไรก็ได้เอาพวงมาลัยไปให้แม่กราบแม่นะล้างเท้าให้แม่ แสดงออกถึงความรู้สึกว่าเราเนี่ย นะมีความรักความกตัญญูต่อแม่ ซาบซึ้งในพระคุณนะบุญคุณที่แม่ได้ นะเลี้ยงดูเรามานะ แล้วก็ นะทำให้แม่สบายใจที่สุดในวันนี้นะ หรือถ้าใคร ไม่ค่อยมีความผูกพันกับแม่ของตน เท่าไหร่นัก ก็ลองใช้โอกาสวันนี้นะ ลดทิฏฐิมานะของตัวเองนะแล้วก็ลืมเรื่องราวที่ขุ่นข้องหมองใจทั้งหมดออกไป นะใช้วันนี้เป็นวัน ที่จะเข้าหาแม่นะด้วยจิตที่ระลึกถึงพระคุณของแม่นะแล้วก็เข้าไปทำความดีกับแม่เท่าที่เราจะทำได้ เอาพวงมาลัยไปให้แม่ นะไปกราบแม่ ไปทำอะไรก็ได้ให้แม่รู้สึกว่า เรา อยากที่จะ ให้แม่ได้รู้ว่าเราก็เป็นลูกของแม่ นะเราเป็นลูกที่มีความกตัญญู ถึงแม้ความสัมพันธ์ความผูกพันอะไรต่างๆอาจจะไม่ค่อยดีที่ผ่านมา วันนี้นะเราจะลืมไปนะเราจะทิ้งไปให้หมดเลย นะเราจะแสดงออกว่าเรายังเป็นลูกของแม่ ยังรัก ยังรู้สึกดีกับแม่อยู่นะ ให้อภัยสิ่งที่แม่เคยทำผิดทำพลาดเรามา แล้วก็ไปขออโหสิกรรมกับแม่นะสิ่งที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกิน ทำให้แม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจบ้างทำให้แม่ต้องเสียอกเสียใจอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งการละลายความรู้สึกไม่ดีออกไปนะลดทิฏฐิมานะของตนเองลงนะ ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นผู้ที่ ต้องการพ้นไปจากความทุกข์เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะ ถ้าเกิดเรายังมีทิฏฐิมานะอยู่เนี่ยเราจะปฏิบัติธรรมไปไม่ได้ไม่ได้หรอกนะจะก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมไม่ได้ นะเราจะต้องละลายสลายตัวตน แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยอยู่เสมอนะ ไม่ว่าแม่เราจะเคยทำผิดทำพลาดอะไรกับเราก็ตาม นะ เราจะต้องนึกถึงแต่คุณงามความดีความดีที่แม่ได้เลี้ยงดูเรามานะ ถ้าไม่มีแม่แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ได้มีทุกวันนี้ เราจะไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ได้ลืมตาอ้าปากไม่ได้ผ่านการเวลามาจนถึงบัดนี้นะมันต้องมีจุดกำเนิดมาจากแม่เป็นจุดเริ่มต้นนะ นะเพราะฉะนั้นลองดูนะทบทวนดูว่าวันนี้เราทำอะไรให้แม่ได้บ้างนะ ในส่วนของผู้ที่เป็นแม่นะ เราก็ต้องลดทิฏฐิมานะตัวเองเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรา เคยรู้สึกมีปฏิกิริยาอะไรกับลูกของเราเนี่ยวันนี้เราต้องลืมไปให้หมดนะต้องเป็นแม่ที่น่ารัก จะต้องเป็นแม่ที่นะพร้อมให้อภัยกับลูกเสมอนะ ลูกก็คือลูกนะความผูกพันความสัมพันธ์อันดีงามต่อกันเนี่ยในส่วนลึกมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่ผ่านไปในชีวิตบางทีมันก็มีธรรมดามนุษย์มีความโลภโกรธหลงนะมีความผิดพลาดกันบ้าง มันเป็นธรรมดานะ การทะเลาะเบาะแว้งการพูดจาสิ่งที่ไม่ดีต่อกันในครอบครัวในระหว่างแม่ลูกเนี่ยมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แล้วมันผ่านไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้อภัยนะเราต้องพร้อมให้อภัยเสมอ นะในความเป็นแม่เราเนี่ย หัวใจแม่มันยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะเราต้องลดทิฏฐิมานะเพื่อให้ลูกของเราเนี่ย ได้เห็นว่าเออแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัย นะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแม่อยู่เสมอไม่ว่าจะการเวลาผ่านไปนานแค่ไหนจะอายุแค่ไหนก็ตาม ความเป็นแม่ก็ยังมีอยู่ ถึงแม้ลูกของเราจะเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว นะบางทีอายุมากๆมีหลานแล้วด้วยซ้ำนะ แม่ก็เป็นทวดไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมองลูกของเรานะเป็นลูกเราอยู่เสมอนะ ในความเป็นแม่ลูกจึงไม่สามารถที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กันได้นะ เพราะฉะนั้นนะลองใช้โอกาสในวันนี้ นะ หน้าที่ของเรา นะความเป็นแม่ความเป็นลูก ใช้วันนี้เป็นวันแห่งการละลายความรู้สึกไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็กลับคืนมาแสดง ไมตรีจิตความเมตตาต่อกันความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันนะใช้วันนี้เป็นวันพิเศษนะถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะ วางโทรศัพท์เอาไว้นะไม่ต้องให้เวลากับโทรศัพท์ในวันนี้นะให้เวลากับการพูดคุยกับแม่ตนเองกับลูกของตนเอง นะ ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะแม่กับลูกนะผูกพันกัน มากแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะผูกพันมากก็ก็ดีไปใหญ่ถ้าไม่ค่อยผูกพันกันก็ไปหาอะไรทำใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้ สิ่งต่างๆที่อาจจะเคยนะขัดข้องหมองใจมันละลายไปได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งแม่และลูกนะถ้า เป็นไปได้ใช้โอกาสวันนี้ทำความดีซึ่งกันและกันนะก็จะเป็นโอกาสพิเศษไม่ให้วันนี้ผ่านไปแบบฟรีๆนะ อ่ะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปใช้เวลาจากนี้ไปที่เหลืออยู่นะ นะทบทวนดูก็ได้นะในบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่และลูกเนี่ย เรา ยังมีอะไรบกพร่องอยู่ไหมนะ และอะไรที่เราแก้ไขได้นะก็แก้ไข ไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าแม่หรือลูกจากไปแล้ววันนี้ก็เป็นวันระลึกถึง คนเหล่านั้นแล้วก็ทำความดีอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปนะ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ก็ไปทำความดีโดยตรงกับเขาเลยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่ทบทวนนะบทบาทหน้าที่ของตนเองแล้วก็ทำความดีทำความสงบให้กับจิตใจ นะจิตที่มีความสุขความสงบตั้งมั่นนี่แหละนะมันจะทำให้เรา คิดออกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรทำแล้วเป็นประโยชน์อะไรทำแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้ไม่ทำนะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะใช้โอกาสวันนี้ทำความดีให้มากที่สุดต่อคนที่เรารักที่สุดนะ เจริญพร